คนก็กลับบ้านหมดแล้วนะครับนี่เราจะมาเดินเก็บตกนะครับว่า มีพระอะไรหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ เนี่ยอ้าวนี่ครับเขียวกองประคองชีพครับขายดีไหมพี่วันนี้สวัสดีครับ ขายดีไหมครับ
พอได้ขายครับพอได้ขายครับ
มี เดี๋ยวนะครับนี่ ช่วงนี้อยากได้แบบ rare item อะครับ ไม่ครับผมอยากได้ที่เป็นแบบสมเด็จก้างปลาอย่างเงี้ยมีครับ
กลางป่าโอ้โหเพิ่งขายไปเมื่อกี้
ใช่เหรอ
500,000กว่า
ฮะขายกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
สมเด็จก้างปลาแล้วตาแผ่นดินมีปะ
ใช่ ตาแผ่นดินไม่ได้เล่นเลยครับ
ไม่ได้เล่นเลยแล้วสายวังอะ
ครับ สายวังก็ไม่ได้เล่นเล่นแต่ก้างปลาครับ
เล่นในก้างปลาเลยโอ้โหพี่
ผมขาย
ขายให้ไป
ที่ น้องเขามาจากราชบุรี
เอ้า แสดงว่าต้องเป็นเหตุผลนั้นแล้วผมอุตส่าห์มาตามว่าจะ
ไม่มีแล้วดิมีองค์เดียว
ไม่มีเลยเหรอมีองค์เดียวเลยเหรอ
ผมเปิดไปล้านหนึ่งเขาต่อ500,000
ชิปแล้วโอเคพี่ไปก่อนแล้วกันพี่ เฮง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 
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ